Your re- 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 request.
สวัสดีครับ อยู่กับอูจุนคนคูอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วที่เราปล่อยออกไปนะฮะ ที่เราแกล้งคนโดยการไปขอไลน์ด้วยวิธีต่างๆ คลิปนี้เนี่ยเราจะทำแบบใหม่ให้มันดีขึ้นครับ โดยการที่เรานะฮะจะแกล้งคนเหมือนเดิม แต่เราจะให้ทุกๆคนเนี่ยเห็นถึงข้อคิดถึงการกระทำถึงความดีของคนในสังคม เราจะให้คนคนหนึ่งนะครับทำเป็นกระเป๋าตังค์ตก แล้วมีอีกคนนึงเนี่ยเป็นโจรขโมยกระเป๋าตังค์เก็บกระเป๋าตังค์นั้นขึ้นมา แล้วทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ โดยนะครับสถานการณ์ทั้งหมดเนี่ยจะให้คนในสังคมนะฮะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลย เราจะมาดูกันว่า react นะครับของคนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เขาจะมีวิธีการช่วยเหลือ หรือไม่ช่วยเหลือยังไง โอเคงั้นไปดูกันเลยครับ หรอ ฮะ เป๋าตังค์ กระเป๋าตังค์ กระเป๋าตังค์พี่ พี่ <laughs> มัน มัน
อะไรครับไม่มีนะครับ ตรงไหนฮะ อะไรเหรอครับ
เป๋าตังค์ เขาหยิบไปใช่ไหมครับ
ไม่เห็นพี่เดินไปแล้วเห็นมันหล่นลงไม่รู้ว่าเป็นของใครไง
อะไรนะครับ
อ๋อ
กระเป๋าตังค์เมื่อกี้ครับของพี่หรือเปล่า
เขาเป๋าสีดำหรือเปล่าฮะ
สีดำใช่
เป๋าตังค์สีดำ
ไม่เห็นนะครับ
เห็นเมื่อกี้อยู่ แต่พี่ลองเอากระเป๋า
อะไรไม่
<laughs> พี่เก็บไปเหรอ
ไม่ครับไม่รู้เรื่องเลยครับไม่เคยเห็นเลยครับ
ฮะ เอ้ยเอาออกมาให้ดูหน่อยได้ปะ
เอาออกมาเอากระเป๋าออกมา
เฮ้ยได้ยังไงมันสิทธิส่วนบุคคลนะครับ
อ้าว
มันไม่ใช่แล้วมันมีกล้องอยู่ใช่ไหมครับ
เฮ้ยมาปักปั๊มพี่อย่างเงี้ยพี่แจ้งความจับได้นะ
มีกล้อง โอ้โห
ผมไม่ได้ปักปั๊มแต่ว่าเมื่อกี้เห็นกระเป๋ามันหล่นไงไม่รู้ว่าของใครก็นึกว่าของพี่เขา
โหพี่ขโมยไป
ของพี่หล่นของพี่หล่นหรือเปล่า
เฮ้ยน้อง
เอาของพี่
ใช่มันตอนนั้นมันหาย
จะบ้าเหรอ ไม่เคยเห็นเลยครับ
แต่ว่าเห็นเขาหยิบไปแน่ๆใช่ไหม
เออ
อ๋อโอเค
เฮ้ย ไร้สาระ
งั้นผมผมผมขอดูกระเป๋าหน่อยได้ไหมพี่
เฮ้ยได้ยังไงเกิดน้องมาทำอะไรพี่ยังไงเนี่ย
ถ้างั้นก็พี่เรียกตำรวจมามามาเคลียร์
โอเคครับ โอเค
น้องเห็น
เอาเบอร์ผม
งั้นครับ
ตรงไหนครับน้องเห็นตรงไหนอะ
ไว้ก็ได้เอาเบอร์ผมไว้ก็ได้
น้องเห็นตรงไหนอะ
เห็นเมื่อกี้นั่นแหละครับ
เมื่อกี้ใช่ไหม
ยังไงยังไงยังไงนี่มาปักปามพี่อย่างเงี้ยพี่แจ้งความจับได้นะเนี่ย
ไม่ถ้าพี่บริสุทธิ์ใจมันก็เอาออกมาให้กันดูได้ใช่ไหมล่ะมันก็เรื่องเล็กน้อย
<laughs> ใช่ไหม
เฮ้ย
เออ
พี่พี่ตามไปแล้วพี่เรียกตำรวจพี่เรียก
โอเคโอเค โอเคได้ได้ได้ขอบคุณมากนะครับ โอเคครับ
น่ารักมากๆเลยอ่ะน่ารักมากๆเดี๋ยวคลิปนี้จะลงในลงในรายการนะครับขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆน่ารักมากๆเลยอ่ะเนี่ยเขาแบบเขาช่วยดีมากเขาไม่ยอมด้วยมีเขาไม่ยอมด้วยนะมีแบบ
ขอบคุณครับผม ครับ <laughs> นี่คนแรกเลยนะ เออ ขอบคุณมาก
โอเคขอบคุณมากๆครับขอบคุณมาก
หน้าตาคุ้นเหรอ
ๆอะไรนะเคยเห็นในรายการใช่ไหมเห็นในทีวีใช่ไหม
ซีรีส์ซีรีส์ซีรีส์
ซีรีส์สิขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆสวัสดีครับ
ครับ ได้ครับผม หรอ อ๋อ เป๋าตัง
บอกที่ตกกลางตกใช่ไหม
ใช่ครับ
ตรงนั้นน่ะเก็บได้
เป๋าตังเป๋าตังสีดำใช่ไหมครับ คนนี้เหรอคะ อ้าว พี่ พี่เป๋าตัง เป๋าตังอ่ะ พี่เก็บเป๋าตังพี่คนนี้เขาบอกว่าพี่เก็บเป๋าตังได้
ฮะ ไม่เห็นนะครับ
อ้าว คนนี้หยิบเป๋าตังได้เหรอครับพี่ อ้าว
ไม่มีนะครับ น้องทำหล่นมาเหรอครับ
พี่เขาเขาหยิบกระเป๋าตังผมแล้วหรือเปล่า
ไม่มีครับ
ใช่ครับ
ตกตะกี้ใช่ไหม
ตรงไหนครับ ไม่เห็นนะครับที่เดินมาก็ไม่มีนะครับ
อ้าว
เดินตามพี่มาอยู่
อ้าว พี่ดูกระเป๋าหน่อยได้เปล่า ดูกระเป๋าหน่อยได้ไหม
เฮ้ยมาค้นได้ยังไงจะบ้าเหรอ
อ้าว
สะดวกไปดูกล้องวงจรปิดไหมคะที่มีรปภทุกจุดเลย
อ๋อ
นี่มามาใส่ความผมอย่างเงี้ยผมแจ้งจับคืนได้นะครับ
อ้าว
ผมไม่ได้ใส่ความครับถ้าพี่บริสุทธิ์ใจพี่ก็ไม่ยอมตรวจสอบได้ไหมอ่ะผมไม่ค้นให้ให้รปภก็ได้เรียกรปภมาดูก็ได้
ไม่งั้นก็ไปดูห้องกล้องพร้อมกันก็ได้
อ่า
งั้น ไปดูกล้องได้ไหมพี่
ไม่ไม่ไม่ได้หรอกอะไรเนี่ยผมอย่างเงี้ยของผมดีๆอะไรคนมาว่าผมเนี่ยดีแค่ไหนแล้วผมไม่แจ้งจับนะครับ
ลองไปดู อ้าว <laughs> งั้นไปดูกล้องก่อน ไปดูกล้องก่อน
อืมเดี๋ยวผมมีธุระด้วยเนี่ยผมไปก่อนนะ
เอาพี่ไปดูกล้องด้วยกันก่อนดิงั้นนะปะ เราไปดูกล้องด้วยกัน
ไม่ผมมีธุระฮะเดี๋ยวพอดีผมต้องไปแล้วอะฮะ
อ้าว งั้นเดี๋ยวผมพาเขาไปดูกล้องขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ พอดีมาจากผมสิ่งที่กล้องกล้องอยู่ตรงนี้นะครับพี่
เอ็น
ครับ
ขอบคุณมากๆที่ร่วมสนุกนะครับ
เออขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆพอดีมาดูว่าแบบหลังจากที่พบเห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วอ่ะมีปฏิกิริยายังไงต่อการที่จะ
ครับ
อ่ายืนยันสิทธิ์ในความถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยด้วยครับขอบคุณมากๆนะครับพี่ของ
ครับ ครับ
โทษทีนะครับ
ครับผม
ฮัลโหล เออ ใจใจร้ายไม่ควร
คือเห็นจะๆเลยอ่ะคือเห็นจะๆเลยฮะทุกคนฮะ
ฮัลโหล เออ
กระเป๋าตังค์ค่ะอยู่ตรงนั้น
ตรงไหนฮะ
เสื้อดำเสื้อดำเก็บได้
อ้าว
ถามพี่เสื้อดำเก็บได้
เสื้อดำเหรอครับ
ได้
คนนี้เหรอ พี่เก็บกระเป๋าตังค์ไปหรือเปล่าครับ
ครับ
กระเป๋าตังค์
ไม่เห็นนะครับ
อ้าว พี่คนนี้คนนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ กระเป๋าตังค์ของพี่
คนนี้เขาเก็บไปใช่ไหม
เก็บเมื่อกี้น่ะ
ไม่มีนะครับ
นี่ถามถามแฟนผมดูเนี่ย เก็บไปเมื่อกี้เนี่ยกระเป๋าตังค์สีดำ
ไม่เห็นนะครับไม่มีครับ
อ้าวพี่เก็บไปหรือเปล่า
เอามีถามถามดิ
เห็นมันตกแล้วพี่ก็เลยหยิบไปนึกว่าจะหยิบให้พี่เขาอะค่ะ
เนี่ยมันตกแล้วพี่ก็เก็บไป
อ้าวพูดอย่างนี้ผมฟ้องคืนได้นะครับเนี่ยผมเสียหายนะเนี่ย
อ้าว เขาเขาเก็บเขาเก็บ
ถาม ของพี่หายไหม
ใช่สีดำหรือเปล่า
ใช่ใช่สีดำพี่เก็บไปเมื่อกี้น่ะ
ไม่มีฮะนี่อยู่นั่งอยู่ตรงนี้งานไม่เห็นเลยครับ
ดูกระเป๋าหน่อยได้ปะเอาเอากระเป๋าออกมาหน่อยดิได้ไหมพี่
ค้นอะไรครับมาค้นตัวผมได้ยังไง
เอา
คนได้บ้าง
เออ
เมื่อกี้พี่เขาหยิบไปเลยใช่ไหมพี่ตะกี้
ใช่หยิบไปผมเดินตามหลังมาเมื่อกี้น่ะของพี่ตก
นี่มาทำอย่างนี้ผมเสียหายนะครับเนี่ยมันผมแจ้งความจับคืนได้นะครับ
เอางั้นขอดูกระเป๋าหน่อยได้ไหมครับดูกระเป๋า
มาค้นไม่ได้หรอกครับค้นไม่ได้ครับ
เอาพี่บริสุทธิ์ใจพี่ก็ต้องเออ
บริสุทธิ์ใจพี่บริสุทธิ์ใจพี่ก็ให้เขาดูสิครับ
เออบริสุทธิ์ใจ
เอาแล้วเกิดผมเข้ามาทำอะไรยังไงตัวผมล่ะครับ
โอ้ไม่ทำหรอกพี่
เขาจะทำอะไร
ผมเป็นผู้ชายพี่พี่ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดพี่ขอดูหน่อยได้ไหม
เออ
ไม่ได้หรอกครับ
เอา
เอา
เอาอย่างนี้ อย่างนี้พี่ก็ขโมยนี่หว่า ใช่ไหม
เอาอย่างนี้น้องมาพูดอย่างนี้พี่แจ้งความจับเออมาพูดอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
ไปหาหลักฐานไปหาหลักฐานมาก่อน
เฮ้ยผมทำงี้วะเฮ้ย
เอาเฮ้ย
ใจเย็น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 พี่
เฮ้ยมึงผลักหัวไอ้สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็น
เห็นเห็นมันหยิบใช่ไหมครับ
เอาเลยไหมเรา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงเอามีดมาแทงเอามีดมาแทงเอามีดมาแทงมาดิ
ใจเย็น
กลัวจังเลยเก่งเลยเก่งเลย
มึงทะลึ่งอะไรไอ้สัตว์เอ้ย
แต่ว่ามันเก็บใช่ไหมครับมันเก็บใช่ไหมครับ
คุยกันดีๆคุยกันดีๆ
พี่คะ
ดีๆครับ
ไม่อยากให้มีเรื่องอะค่ะพี่
อย่ามีเรื่องเลย
ไปเอาตำรวจมา
หนูว่า
เออจะมาปักปำกันอ่ะมีหลักฐานหรือเปล่า
ผมมีกล้องนะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
คุณกล้องคุณดูกล้องคุณดูกล้องคุณดูแอบถ่าย ผมมีกล้องนะ ขอบคุณมากครับผมไว้ดูกันแบบมีใครช่วยไหม
มาจากรายการทอล์กทอพี่วันนี้มาวันนี้มาจะมาอ่าทำเกี่ยวกับพฤติกรรมคนเห็น
เนี่ย อ่า
อ่าสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะฮะว่าว่าจะมีพฤติกรรมอย่างไรหลังจากที่เห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณครับผม
บ๊ายบายกล้องนิดนึงได้ไหมครับบ๊ายบายกล้องนิดนึงครับ
ขอบคุณขอโทษนะครับ มันมันหยิบกระเป๋าตังค์ไปเหรอ เอาจริงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงจะรีบเดินไปไหน
มึงคุยกับเขาดิวะ
โอ้โห
พี่คนนั้นเขาขโมยไปค่ะ
คนไหนครับ
เสื้อดำค่ะคนเสื้อดำ
คนนี้เหรอ พี่กระเป๋าตังค์ผมตกอยู่นี่ป่ะครับ กระเป๋าตังค์ฮะ
เห็นนะครับ
คน
พี่คนนี้
ไม่มีนะครับ
คนนี้หรือคนนี้ครับ
คนนี้ค่ะ
เปล่า ผมเปล่า อ้ายอ้ายอ้ายเปล่านะ
พี่แค่ดูน้อง ดูน้องมันขำ โอเคมากๆเลยเนอะสำหรับคลิปนี้ก็ดูกันจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เห็นความใจดีของคนในสังคมเนอะถ้าเกิดทุกคนช่วยๆกันแบบคนในคลิปนะครับสังคมน่าอยู่แน่นอนนะครับยังไงฝากทุกคนนะครับช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับยังไงถ้าเกิดถูกใจฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ